มาระเบิดความมันสะใจกันต่อนะครับสองคู่ผ่านไปตอนนี้ เราได้คู่ชิงแชมป์ในสัปดาห์นี้แล้วนะครับ นั่นคือเจนวัฒน์สอเหลี่ยมเลิศ สายปืนใหญ่จากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้จะตัดเชือกรอบชิงแชมป์กับอินซีน้อยชักกี้ boxing ยิมวิหกร้ายเมืองแกลงจากจังหวัดระยองนั่นเองครับ
Now we have the fighter that will fight the sixth match or the final match, that is Jen Wat Soliam Le from Phitsanulok versus Insin Noi Shaki Boxing Gym from Rayong. But now let's have them take a break to recover. And in the meantime, we will have the fight number 3.
อย่าลืมนะครับวันนี้ชิงแชมป์มวยคู่ที่ 6 ของรายการแชมป์รับเงิน 50,000 บาทนะครับรองแชมป์ 30,000 บาท และคู่ที่ 7 นะครับเป็นคู่เอกของรายการ เอาละครับดำเนินมาถึงมวยคู่ที่ 3 ของรายการนะครับยอดมวยมันประจำสัปดาห์พิกัดน้ำหนัก 68 กิโลกรัมครับมุมน้ำเงินจากอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอายุ 22 ปีจากค่ายมวัฒนชัยครับคนนี้เป็นมวยพระเอกภูทรนะครับวันนี้ขึ้นสู่สังเวียนใหญ่ที่ max muaythai สเตเดียม pattaya ครับขนอาวุธมามากมายเพื่อพิสูจน์ฝีมือตัวเองให้คนไทยและแฟนมวยทั้งประเทศนั้นยอมรับในฝีมือเขานะครับสถิติการชก 78 fight ชนะ 50 เสมอ 8 แพ้ 20 fight ครับ
The third bout tonight at 68 kilogram. Introducing blue corner representing Uttaradit. He's training out of Mo Watanachai Gym at the age of 22. He is known as a complete fighter with a bomb-like punches. He holds a professional record of 50 wins, 8 draw and 20 losses.
และนี่คือนักชกมุมน้ำเงินจากจังหวัดอุตรดิตถ์แสงเทียนน้อยหมอวัฒนชัย
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้จากนักชกจากจังหวัดอุตรดิตถ์หน่อยครับ Ladies and gentlemen, and here's your fighters fighting out of the blue corner representing Uttaradit, 22 years of age. Put your hands together and welcome แสงเทียนน้อย หมอวัฒนชัย
ส่วนนักชกมุมแดงคนนี้ครับจากจังหวัดสุโขทัยครับได้รับฉายานามว่ายอดมวยสุโขทัยจากค่ายพุ่มพันธ์ม่วงปัจจุบันนี้อายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นเองครับที่เด็ดของนักชกคนนี้ครับแซมท่านผู้ชมครับเขาเป็นนักชกที่สาดแข้งเบิ้ล2เบิ้ล3ได้เลยว่ารัวการสาดแข้งเลยนะครับแล้วก็อาวุธของเขารุนแรงทุกลูกด้วยสถิติการชก 69 fight ชนะ 45 เสมอ 3 แพ้ 21 fight ครับ
And his opponent in the red corner representing Sukhothai and training out of Pumpan Muang Gym at the age of 17. He is known as an all-round boxer, never step backward with varieties of weapons. He has a professional record of 45 wins, 3 draw and 21 losses.
นี่คือนักชกมุมแดงจากจังหวัดสุโขทัยฉายายอดมวยสุโขทัยคมพยัคฆ์พุ่มพันธ์ม่วง
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับวัยรุ่นจากสุโขทัยหน่อยครับ Ladies and gentlemen, and here's your fighters fighting out of the red corner coming from Sukhothai. Put your hands together and welcome คมพยัคฆ์ พุ่มพันธ์ม่วง
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 3 ของรายการนะครับ ตอนนี้ The Champion มวยไทยตัดเชือกครั้งที่ 58 นั้นได้คู่ชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะครับ เจนวัฒน์สอนเหลี่ยมเลิศกับอินซีน้อยชักกี้ boxing ยิมนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปชมคู่ชิงนั้นเรามีมวยมันประจำสัปดาห์คั่นรายการ 3 คู่ด้วยกันนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ 3 ของรายการครับคมพยัคฆ์พุ่มพันธ์ม่วงนะครับ เจอกับแสงเทียนน้อยมวัฒนชัย
เอาละครับในพิกัด 68 กิโลกรัมครับ แสนเทียนน้อยปัจจุบันวัย 22 ปีครับหรือว่าชื่อจริงชื่อนายแมนสวงครับย่องเสงจากอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ครับส่วนสูง 170 เซนติเมตรเดินทางมาชกที่นี่เป็นครั้งแรกครับ ส่วนทางด้าน คมพยัคฆ์ครับนายจตุพรเฉยเมยครับจากอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยวัย 17 ปีส่วนสูง 180 เซนติเมตร 3 ฟอร์มหลังที่ max muaythai ครับ แพ้ 1 ชนะ 2 แล้วก็เป็นรองแชมป์ muaythai ตัดเชือก 64 กิโลกรัมครับแม่บ้านใกล้เรือนเคียงครับอุตรดิตถ์กับสุโขทัย อยู่ที่ภาคเหนือ ต้องบอกว่าเปิดประวัติครับคู่นี้เคยประทะฝีมือกันมาแล้ว และเป็นทางด้านคมพยัคฆ์เนี่ยเฉือนปลายนิดเดียวครับ
เป็นฝ่ายเอาชนะลงมานะครับ กรรมการสนธยาไพรอนันต์ครับทำหน้าที่บนเวทีส่วนข้างล่างนั้นมียอดยิ่งเกษรมาลาณัฐวุฒิสุขและก็ชัยนาทไหวิเศษครับ
ทางด้านแสนเทียนน้อยนี่เป็น เรียกว่าพระเอกภูธรหรือว่าจอมเดินสายครับ
โอ้โหมีที่ไหนนี่ให้บอกนะครับ
ส่วนทางด้านวันนี้ครับคมพยัคฆ์ครับได้ส่วนสูง ดูครับติดตามกันเคยเจอเคยประทะฝีมือรู้ทางกันมาแล้วเป็นอย่างดีครับ ครั้งก่อนต้นๆนี่เป็นของแสนเทียนน้อยครับ ปลายๆนี่คมพยัคฆ์กินเพียงไม่กี่วินาทีสุดท้ายครับ
เอาละครับแต่วันนี้เจอกันใน จำนวน3ยกครับและที่สำคัญนั้น ทางฝ่ายของคมพยัคฆ์นั้นเคยมาต่อยที่นี่แล้วนะครับ ขณะที่แสงเทียนน้อยเพิ่งมาประเดิม แม็กซ์สเตเดียม
โอ้รับหน้าที่วันนี้รับไม้ต่อมาแทนนะครับคมพยัคฆ์ โอ้วันนี้มามวยซ้ายกับขวาอีกแล้วครับ
โอ้โห รูปร่างสูงยาวไม่ลอยนะครับคมพยัคฆ์
พยายามจะตั้งแขนครับ มาให้ลูกคอ บ้านใกล้เรือนเคียงครับต้องเคยปะทะฝีมือกันตามภูธรมาอยู่แล้วครับ
น้อยทิ้งด้วยหมัดขวา
แข้งซ้ายของคมพยัคฆ์และถีบยันเข้าไป
พยัคฆ์นั้นได้ลอยได้สูงครับพยายามจะขวาง แม่แต่แสงเทียนน้อยดูครับตั้งแขนสู้เลยครับ
ลูกศิษย์ของพันตำรวจเอกสุพนัทพุ่มพันธ์ม่วงครับคมพยัคฆ์
โอ
โอ้
้
ล่างเลยครับ
จบจากสุโขทัย โยกเข้าไปโอ้ย ฮุกด้วยซ้ายแล้วต่อยด้วยขวาตรงของแสงเทียนน้อยนั้นไม่ธรรมดาครับ
เหนียวนี่มะขามข้อเดียวครับ น้ำหนักแรงนี่ไว้ใจได้ครับ
อย่างหนาเลยครับแสงเทียนน้อยโอ้ยเจอล็อกแล้วเสียบตัดล่างสวยครับ
โอ้แฟนมวยต่างชาติชอบใจครับ จังหวะเหลี่ยมตัวเอาเกี่ยวแล้วคืนด้วยศอกวางแข้งขวาสวนเข้าไป
แล้วครับคมพยัคฆ์โอ้ยปักด้วยศอกซ้ายแล้วล็อกใน
รูปร่างใหญ่กว่าไม่มีผลกระทบต่อ ทางด้านแสงเทียนน้อยครับ น่าจะชื่นชอบแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์นะครับเลยเอามาตั้งชื่อ
แน่นอนครับว่านักชกขวัญใจนั้นไม่ต้องสืบนะครับโอ้ยลูกนี้
จังหวะไม่ได้ตั้งใจครับล้มลงไป แข้งขวาสาดเบิ้ลเข้าใส่เลยครับ
ขวาสูงนะครับ เล่นงานบริเวณลำตัวก่อนแล้วพยายามจะขวางหน้าไว้ครับ แล้วตัดล่างสวยเห็นการลานใกล้ๆเลยครับ
ไอคิวเหลี่ยมตัวนี่สุดยอดครับ แสงเทียนน้อย หรือว่าแสงเทียนน้อยสอสมพงษ์เดิมนั่นเอง ขยับมาโอ้โหพยายามจะ ดักด้วยเข่าขวาครับเอาละครับขึ้นคอได้ครับ ตี แสงเทียนน้อยหาจังหวะหมุนตีได้ดีครับ คมพยัคฆ์ยังไม่เร่งเกมครับ ไม่หนีไม่ถอยมียัดขวาดักไว้เจอแข้งขวาสวน
พยายามจะใช้หมัดขวารบกวนแล้วก็ถีบขวารบกวนก่อนครับแล้วทิ้งด้วยหมัดซ้ายแม่ จังหวะที่แสงเทียนน้อยพุ่งเข้าหานะครับ
ตีเหน็บไปแล้วก็เสียบขวาอีกหนึ่งดอกแม่ชัดเจนครับจังหวะสุดท้าย ลุยต่อครับ ยัดเข้ามาหมดยกแรก เราอยู่กับรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกครับนี่คือโฉมหน้าของแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์กับคมพยัคฆ์พุ่มพันธุ์ม่วง รูปร่างส่วนสูงนี่ยังใช้การไม่ได้ผลครับคมพยัคฆ์ในช่วงต้นๆนี่ปล่อยให้ ทางด้านแสงเทียนน้อยนี่ปัดล่างเถนกวาดลางล้มลงไป 2-3 ครั้งนะครับ ดูครับพยายามจะขวางหน้าแล้วนี่ครับ ปัดดื้อๆปัดง่ายๆเลยครับ และก็เอาคืนครับ โอ้จังหวะนี้ล้มลงไปทับแม่จังหวะไม่ได้ตั้งใจครับ อย่างที่บอกครับท่านผู้ชมคู่นี้เคยประทะฝีมือวัดแข้งกันมาแล้วครับ ครั้งก่อนเป็นคมพยัคฆ์ครับวันนี้หมายมั่นปั้นมือจะเอาคืนให้ได้ครับสำหรับแสงเทียนน้อย เดี๋ยวมาตามกันต่อ รูปร่างความยาวส่วนสูงของคมพยัคฆ์จะใช้ได้ผลหรือไม่ครับในวันนี้ โอ้โหพยายามจะเข้าในทันทีครับคมพยัคฆ์
ดูครับ ทางฝั่งของแสงเทียนน้อยก็ไม่ยอมก็หุบตีเลยครับตั้งแขนสู้แล้วก็เข็นเข้าเชือกเด้งตีเลยครับ
พยายามจะถีบยัดเข้ามาขยับหลุยโอ้ยและศอกซ้ายของคมพยัคฆ์ครับ
โอ้ ลูกศิษย์ของท่านผู้กำกับสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงครับ
สพบางคล้าครับจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ ดูอยู่หน้าจอ
ไม่ได้มาครับ โอ้โหแสงเทียนน้อยพยายามจะเบิ้ลด้วยแข้งขวา คมพยัคฆ์สวนด้วยศอกโอ้ย
สั้นกว่าครับจังหวะดึงนิดเดียวคมพยัคฆ์คืนด้วยศอก น้อยโอ้โหเดินเข้าไปชนศอกแล้ว
โอ้โห
วงใน ตั้งแล้วเสียบ
ใช้ความยาวความใหญ่ความสูงนะครับพยายามจะปักศอกซ้ายขวาครับ
เล่นกันวัดกันที่วงในครับ ดูครับขยับศอกซ้าย
โอ้ แล้วขยับมาโอ้ ถีบเบรกไว้ระวังแข้งขวาเสียบเลยครับแล้วมีศอก
โอ้เครื่องติดแล้วครับทั้งคู่ครับดูครับเสียบซ้ายคมพยัคฆ์ดึงมาแล้วแทงด้วยขวาแล้วตบศอกซ้ายอีกหนึ่งดอกครับแม่แสงเทียนน้อย
โอ้โหครับ ได้ใจจริงๆแลกกันมันเหลือเกินครับ
มาเสียบขวาก่อนเลยครับแม่แสงเทียนน้อยป้ายหน้าเจอกำแพงพยายามจะปักไม่ได้ครับรู้แล้วครับ
เคยเจอกันมาแล้วรู้มือกันอย่างดีอยู่ที่การยืนระยะเลยครับว่าใครจะมั่นคงกว่ากัน
แรกมา จังหวะชิงออกก่อนของแสงเทียนน้อยนี่ดูครับแม่หัวศอกเสียบขวาขยับด้วยซ้ายตีด้วยขวาคืนเลยโอ้โหคู่นี้ครับ
โอ้โห คมพยัคฆ์นั้นมีศอกจังหวะเบียดเข้าไปแล้วมีศอกนำนะครับก่อนที่จะประกบใน มีทีบขยับโอ้แสงเทียนน้อยสลับและแทงขวา
มา เสียบขวากันแล้วตั้งแข้งมาแม่เจอเด้งตีเลยครับ
โอ้โห
เปิดตำราแลกกันแล้วแข้งขวาสาดนำเข้ามาทีบพยัคฆ์ติดตัว โอ้โหและชิงออกก่อนเลยครับแสงเทียนน้อยเสียบขวาตีด้วยซ้ายอีกหนึ่งดอกครับ
เล็กกว่าแต่จังหวะจับในแล้วก็หมุนเหลี่ยมกระชากตีนี่แสงเทียนน้อยไม่เป็นรองครับ
น้อยวันนี้ร่างกายค่อนข้างดีครับปัจจุบันรักษา รับราชการทหารครับ
ยับเสียบขวาเด้งซ้ายแล้วหมุนเหลี่ยมคมพยัคฆ์ก็โต้ด้วยเข่าซ้ายครับ
โอ้รูปเกมแบบนี้ลุ้นระทึกบีบหัวใจอีกแล้วครับ อยากขยับชิงออกก่อนเลยครับแสงเทียนน้อยแล้วตบด้วยศอกซ้ายศอกขวาครับ
โอ้ รูปร่างนั้นไม่ใช่อุปสรรคของแสงเทียนน้อยเลยครับมีศอกขวาอันตรายเหลือเกิน พยัคฆ์เบียดเข้าไปเสียบขวา
โอ้ยจังหวะเด้งตีล็อกในแม่มองมาแล้วตีด้วยซ้ายแม่พยายามจะเอาคืนครับหมดยกที่2ครับห้ามเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนครับท่านผู้ชม รับชมความมันกันต่อครับท่านผู้ชมกับรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกครับหน้าเวที Max Muay Thai สเตเดียม pattaya ครับวันนี้เป็นนัดการกุศลระหว่าง Max Muay Thai ของเรากับสหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์นะครับหรือว่าสรสครับ
ร่วมมือกันหารายได้สร้างอาคารให้กับสรสนะครับ
โอ้โห เข่าขวาครับแล้วซ้ายสวนทันที มือซ้ายพยายามจะป้ายหน้าขวางหน้าครับจังหวะชิงออกก่อนของแสงเทียนน้อยทำได้ดีครับแต่เข่าในของคมพยัคฆ์ก็ไม่ธรรมดาครับแม่แทงเจ็บแทงแรงเหลือเกินเดินทางมาถึงยกที่3แล้วครับ
ต้องบอกว่ามาชิงดำกันยกนี้แหละครับมาดูครับว่าลูกขยันของแสงเทียนน้อย กับลูกจ่าแจ้งของคมพยัคฆ์เป็นอย่างไร
ลุยต่อครับติดมาแม่เลาะกันมาที่มุมเลยครับ สับมือชกเดินชนกันทันทีครับคู่นี้
นี่ครับวางซ้ายแล้วทิ้งหมัดซ้ายแล้วเททิ้งเลยครับ คมพยัคฆ์ แสงเทียนน้อยพยายามขยับเข้าไปโอ้โหพยายามสลับแทงแต่เจอกำแพงตั้งครับ
ล็อกในตีโอ้ล็อกล่างครับแก้ไม่ตกครับคมพยัคฆ์
คมพยัคฆ์นั้นยกกำแพงตั้งเลยครับขวางไว้นี่ครับ ล็อกใน
ดูครับ
เอาครับ
ลูกแก้ลูกกันตัวสูงเจอล็อกในนี่ไปไม่เป็นครับ
โอ้โห แสงเทียนน้อยพยายามจะรวบเอวแล้วครับพยายามเบียดเข้ามา ล็อกใน กดคอลงมาแล้วโอ้นี่ครับพยายามจะใช้ความแข็งแรงแข็งแกร่งครับ พยายามเบียดเข้าอีก
น้อยเดินลุยขวาคอกดแขนมาเสียบซ้ายเด้งตี โอ้โห
โอ้มันจริงๆครับ
แม่ไม่ถอยเลยครับทางด้านแสงเทียนน้อยดูครับจังหวะกดแขนไล่แขน ตี หาจังหวะตีกันได้ทุกลูกครับ
คนละดอกคนละทีพยายามเบียดเข้าหาอีกพยายามจะถีบตามโอ้แล้วนี่ครับลูกถีบครับกระโดดคอลอยใส่ครับ
ไม่จังหวะเข่าลอยและจังหวะเด้งตีของแสงเทียนน้อยครับ หาจังหวะตีชัดๆครับ เดินลุยต่อสลับเสียบซ้ายสวนคืนด้วยขวาปัดเหลี่ยมอีกแล้วครับ
ลูกทีเด็ดของแสงเทียนน้อยเลยครับโอ้ยพยายามเบียดเข้าไปพยายามจะตี
กดในมาที่เชือกเสียบตีกันคนละที โอ้เอากันจนได้ครับ
คนละดอกคนละที
แต่คมพยัคฆ์ไม่ถอยครับถีบยัดเข้ามาเจอสวนแม่ยังไม่โดน วัดกันที่วงในเด้งตีอ้าวคมพยัคฆ์เสียบซ้ายเอาเด้งตีด้วยขวาคืน โอ้ บีบหัวใจอีกแล้วครับท่านผู้ชม
พยายามยังคงเบียดเข้าหาวางซ้าย โอ้โหแสงเทียนน้อยตีคมพยัคฆ์
นี่ เน้นความขยันครับ ขยันออกลุยต่อถีบยัดดักเอาไว้คมพยัคฆ์โอ้ยพยายามจะศอก ดูเบี้ยวแล้วตบด้วยศอกขวาครับแล้วแข้งซ้ายเกี่ยวได้คืนด้วยแข้ง
โอ้ คืนด้วยแข้งซ้ายเนื้อเน้นๆเลยครับขยับแทงซ้าย
มีบทมาถึงปลายยกครับ โอ้โห ดูครับ ดูครับ ที่วงใน หาจังหวะตีผัดกันลุกผัดกันรับครับดูครับแสงน้อยเดินลุยต่อแข้งซ้ายของคมพยัคฆ์ นี่ครับโอ้ยเตะขวาแล้วแทงขวาครับ เดินลุยครับลุยต่อไม่หนีไม่ถอยครับ หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โห
ต้องบอกว่ามันจริงๆครับ
ตอนนี้กำลังเรียกเรตติ้งครับ ดูครับคมพยัคฆ์แล้วก็ ทางด้านคมพยัคฆ์กับแสงเทียนน้อยครับดูจังหวะวางแข้งซ้ายสาดดักเข้าไปเจอซ้ายสวนเกี่ยวได้และคืนด้วยหมัดซ้ายและเกี่ยวเททิ้งเลยครับ จังหวะทำได้ทำเป็นชุดของคมพยัคฆ์ครับจังหวะจะโยนเข่าดอกนี้ไม่ชัดเจนครับ โอ้โหตบด้วยศอกแล้วก็ แข้งซ้าย ตอนนี้วินาทีระทึกใจครับ ดูครับแข้งซ้ายนะเตะแต่ละทีหนักๆแรงๆครับตอนนี้คะแนนไปอยู่ที่ พิธีกรทั้งสองท่านแล้วครับไปกันบนเวทีครับ
แม่บทขยี้กันถึงใจเหลือเกินนะครับยอดมวยมันประจำสัปดาห์มวยคู่ที่ 3 ของรายการนะครับก่อนที่จะไปลุ้นผลคะแนนสำหรับคู่นี้นะครับเราไปลุ้นเงินรางวัลพิเศษกันก่อนครับ fighter หรือ super fighter ครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max Blue Corner Red Corner Fighter ปุ๋ยโฟร์แมน
รับเงินรางวัล fighter 5,000 บาททั้งคู่นะครับทั้งแสงเทียนน้อยมวัฒนชัยและคมพยัคฆ์พุ่มพันธ์ม่วงครับ
และตอนนี้หลังจากการห้ำหั่นกันมาอย่างหนักหน่วงถึง3ยกครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการอยู่ในมือผมแล้วครับ และผู้ชนะได้แก่นักชกจากมุม เสมอครับ A draw.
เอาละครับพักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อใน The Champion มวยthai ตัดเชือก